คัด New Altis มาให้แล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้ New Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆคะที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้เซลล์รุ้งจะพาพี่ๆนะคะมาชมรถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ New Altis ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น โลนะคะมาพร้อมราคาตั้งขายนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะกำลังกำลังนะคะจะมีเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะสำหรับรุ่นแบบนี้นะใครที่สนใจรีบติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยดีไซน์สวยน่าใช้งานวันนี้รุ้งจะพามาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้าเนี่ยค่ะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะรถสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้มาพร้อมในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะโป่งซุ้มล้อแนบสนิทติดกันแบบนี้ค่ะคันนี้นะคะก็จะได้ล้อแม็กอลอยสี two-tone ดีไซน์สวยน่าใช้งานแบบนี้ไปใช้งานนะคะคันนี้กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะคุณลูกค้าขามีผลตรวจแล้วเรียบร้อยสวยๆเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้นี่ให้ชมนิดหนึ่ง นะกระจกมองข้างนะคะคันนี้พับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขามีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวค่ะพร้อมมือจับนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะพามาชมในส่วนของภายในกันดีกว่าค่ะพี่ๆขาภายในคันนี้นะคะได้ในส่วนของคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมในส่วนของที่พักเท้ากว้างๆนะคะเบาะนะพี่ๆขาคันนี้ได้เบาะหนังนะคะดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะเบาะหนังดีไซน์สวยนะคะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคะนี่เลย นะโครงสร้างคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีการขันไขขยับเลยนะทุกอย่างเดิมๆนะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา New Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ค่ะคันนี้จัดไปได้เลยนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษสุดเริ่มต้นอยู่ที่เพียง สองจุดหกเก้า นะคะคุณลูกค้าขาอ่ะพามาชมกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังนะคะคันนี้ด้านหลังก็คือการนั่งนะคะ headroom กว้างๆแบบนี้เลยนะคะดูผ่อนคลายดูสบายๆนะคะไม่อึดอัดจนเกินไปไม่แคบจนเกินไปค่ะในส่วนของเบาะหลังนะคะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ช่องตรงกลางเนี่ยมีในส่วนของช่องพักแขนนะคะพร้อมช่องใส่แก้วน้ำมาให้เราเรียบร้อยนะคะในส่วนของฝั่งประตูนะคะคันนี้สะอาดสะอ้านนะคะคุณพี่ขารับประกันเลยค่ะรถที่เพชรยนต์ไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีกอไม้นะคะคุณลูกค้าเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มีในส่วนของด้านหลังนะกล้องถอยคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยคันนี้ก็มีมาให้ค่ะมาพร้อมในส่วนของไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นี่เลย นะคะไฟท้ายเป็นแบบไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของพรมสักราชนะคะคุณลูกค้าขาสะอาดสะอ้านนะมาพร้อมในส่วนของชุดปั๊มลมนะคะนี่เลยนะชุดปั๊มลมยางอะไหล่แม่แรงนะคะคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะดูใหม่ๆสดๆแบบนี้นะคะในส่วนของรอยตะเข็บเม็ดอาร์คันนี้เห็นคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าด้านข้างนะคะในส่วนของไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี นะนี่ไฟแท้ไฟเดิมค่ะไทยโคอิโตะนะในส่วนของสีนะคะสีแท้สีเดิมนะคะนี่สีสีแท้สีเดิมนะคะคุณลูกค้าน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่ถูกใจนะคะเป็น New Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะมาจัดได้เลยค่ะคันนี้ราคาตั้งขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะกำลังจะมีอีกหลายๆรุ่นเข้ามานะคะพี่ๆท่านใดที่สุดถูกใจนะรีบติดต่อเข้ามาหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะขออนุญาตพามาชมกันต่อในส่วนของภายในตัวรถค่ะภายในตัวรถนะคะขออนุญาตลองสตาร์ทดูนะพี่ๆนี่ นะคะ นี่คือสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้ามาเริ่มจากจุดแรกนะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะหน้าจอเรือนไมล์คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะคุณลูกค้าขาไม่มีกลับไมล์กอไมล์ใดๆทั้งสิ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ได้กระจกออโต้หนึ่งบานเรียบร้อยนะคะควบคุมกระจกอีกสามบานที่เปิดปิดกระจกมองข้างไฟฟ้ามีให้แล้วเรียบร้อยนะคะที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะพวงมาลัยค่ะคุณลูกค้าพวงมาลัยคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะบอกได้เลยหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยไม่มีรอยถลอกปอกเปิกค่ะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมในส่วนของระบบหน้าจอตรงกลางนะหน้าจอคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะคันนี้ก็รับรองในส่วนของระบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อวิทยุนะคะคุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้คันนี้มาพร้อมในส่วนของกล้องถอยพร้อมเรดาร์เรียบร้อยนะคะแล้วก็แอร์นะคะคันนี้ได้แอร์ระบบอัตโนมัติแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะแท่นชาร์จนะคะคันนี้มีแท่นชาร์จ wireless charger แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของเกียร์นะคะระบบอัตโนมัติแล้วเรียบร้อยเบรกมือระบบไฟฟ้าเบรกโฮมีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้มีช่องวางแก้วน้ำให้ถึงสองช่องด้วยกันสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่กำลังมองหารุ่นนี้นะคะเป็น New Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะตัวไฮบริดรุ่นพรีเมียมนะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลกับราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ๆท่านใดที่ถูกใจนะรีบติดต่อเข้ามาหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า กำลังจะมีเข้ามาใหม่อีกเยอะเลยนะคะพี่ๆท่านใดที่กำลังรอรุ่นนี้นะคะรีบติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ขาบอกได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะคุณลูกค้ารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะคุณลูกค้าว่า คุณลูกค้าเนี่ยจะได้ในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะรถเดิมแท้โรงงานนะคะที่เพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะคุณลูกค้าเรื่องคุณภาพเรื่องในส่วนของดีไซน์ทุกอย่างนะคะที่เพชรยนต์จัดให้เราเรียบร้อยสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่กำลังมองหารถคัดคุณภาพเกรด เอ ราคาดีไม่น้อยจัดที่เพชรยนต์ได้เลยที่เพชรยนต์มีเสิร์ฟให้ทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ New Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะกับราคาตั้งขายอยู่ที่ห หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์ได้นะคะขอพี่ๆรายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวจบวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่ๆฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตลงทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ